จ้าฝนตกวันนี้ เฮ้ยแม่ ไอ้อย่าสวบอย่าสวบลูกอย่าสวบแม่จะเอากระปุกหน้ากระปุกนะแม่จะช่วยข้าวหนูนี่ไงคะ เฮ้ยร้องอยู่ลูกหิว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  หิวมากเลยโอ้ยหิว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 อ่ะกินเลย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  หลังจากกินอาหารเม็ดอิ่มเราก็ต้องมาต่อด้วยขนมแมวเลีย กินไหมคะ อ่ะเลียก่อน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 แม่เลียก่อนแม่เลียก่อนแม่อ่ะ โอ้ยอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยค่ะอุ้ย โอ้ย อาลูอานี่อาน้ำตาล ดูอ่ะ เออ เออเออเอาอร่อยอร่อยจังเลยค่ะ อะไรอ่ะโอ้ยอะไรอะไรอะไร โอ้ยมุมปากลงมุมปากมุมปากเอาหกเลย เอาแล้วคำใหญ่ๆค่ะอ้าวลวงอีกแล้วโอ้ยมันหกมันหกอ่ะ อะไรวะ พอหรือยัง พอยังคะ อ่ะ ทั้งกินทั้งถอย